ครับผมสวัสดีครับ มาหายางเลาะ ซื้อเลขกับบ่ถือหายางเลาะตลาดตัวหาใส่เงินตัวบัดนี้
ไปเดินมาดูก่อน
เอาอะไร
ลูกคิดจะเห็นลูกโป่งตรงนู้นน่ะ
ลูกโป่ง อ๋อเห็นลูกโป่งก็ทำไงอ่ะ
เอาเลยเนาะ
เอาจากอัน แปดหกสามนี่ล่ะแล้วก็เลขล่างออกหนึ่งสอง
ไม่น้อย เอาอะไร
มาเลยเหรอ
เอาอะไร
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง เอาลูกโป่งอ่ะ
อยู่แกเข้าเลย เมื่อนั้นก็ยังเหลือ
โอ้ย
อันนี้ ห้าเรือเข้ากันนะคะ ไม่ใช่ปลาเขาด้วย อันนี้ขายได้ไหน
ขีดละสิบโลละร้อยจ้ะถ้ามีมาร้อยสิบ
<laughs> เออ
กลัวเลยบอกมินเจออะไรมิน
เจออะไร
เจออะไรก่อน
ปลา
เจอปลาตกใจเลย
ปลามันกระเด็น
เหรอ
ปลา
มินถือหน่อย
มินถือเร็ว หนูกลัว กลัวอะไรอ่ะ
อันนี้ปูอ่านลูกอันนี้กุ้งสดเอาตัวไหนชี้เลย
เอาไหน
ให้
เอาไหน
อ่ะน้องชี้เลยลูก เอาตัวนี้เลยตัวนี้
โอ้ตัวนี้โอ้โห
ตัวนี้มันยังเต็ม
ทำไมเอาตัวเล็กอ่ะกุ้งตัวใหญ่ก็มี
เลือนี้ไปพี่มิวก่อน เอาแบบธรรมดาเลยช็อกโกแลต ยี่สิบเหมือนกันเอาให้หนูอันนึง
อะไร โอ้เดี๋ยวขึ้นรถค่อยกินลูกเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกขึ้นรถค่อยกิน เดี๋ยวหกมันร้อนอยู่ ขึ้นรถค่อยกินนะ ขึ้นรถค่อยกิน
บอกแม่ก่อนแล้ว
เออเอาไปเป่าแอร์ก่อนมันจะได้ไม่ร้อน <laughs> มันจะกินแล้ว แกให้ร้านบำบัดทีนี้
บ่มีแล้วนี่
อ๋อ
แต่ละบ่มีได
บ่มีได
เป็นอะไรนี่ โอ้
แม่มีตันไตนะ
โอ้มีตันใจ
โอ้อะไรคือตันไตอ่ะลูก
บ่บ่บ่นี่บ่
มินน้อย มินน้อยได้อะไรมา เมียงเจ้าสิมาเผาป่าบ่นี่
แมน จะมาเผาป่า โอ้มันเอ็ดน้ำ
อ๋อ
กินมะนาวอยู่ เอ๊ มันออกมาเป็นแผ่นเลยแบบเป๊ะนะเลยนี่นะ เอาเดี๋ยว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 
เอามื้อนี้ยาซีสิมานั่งรอบกองไฟเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้าเมื่อคืนนี่ก็มานั่งเลยสิเลย
อืม
เมื่อคืนนี่ก็นั่งกับเด็กน้อยตีเข่า
อืม
ตีน้ำเข้ม
กีหนังเข้ม
ป้าว่าละกะ ป้าพาไปอันไปเที่ยวต่างประเทศนี้
พาไปเที่ยวต่างประเทศ
แม่นถ้าเราโตพาไปนะนะแม่โตไปนะ
มื้อใด
อันเมื่อใดก็ได้ไปกับป้าป้าในบ้านเราจะไป
อ๋อ
ไปซื้อนางเข้มเส้นใหญ่
<laughs> โอ้
นางเข้มเส้นบักใหญ่เมื่อคืนนี่ตีโป๊ะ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 ว้าใหญ่แท้ๆแม่น
อยากได้หนังเข้ม
นางเข้มเส้นให้ญ่
โอ ยำได้น้ำเขาอยู่บ่ล่ะ
ได้ไม่ได้แล้วประดาแช่น้ำอยู่
เอามาขึ้นนี่พวกแกมาจี้หนังเข้มตันติ
แม่นตีนี่ละนี่
กลับมาจากพุ่นพากันมาจี้หนังเข้มอ่ะ
กันไม่ได้ไป
อ๋อ
ตีกับเด็กน้อย
ย่าชี้เจ้าไปเห็นบ่นี่
เห็นยัง
เนี่ย
นี่น้ำอ้าว
โอ้ไม่ใช่อันนี้แม่ โอ้ยเปลี่ยนมุมใหม่
แต่บะบะถ้าบางอยู่นะเพนะไม่เห็น โอ้เห็น
<laughs> ลุงโทรมาบางไหนจมหยัง
ว่าให้บักมืดไปตัดอยู่ออฟฟิศในเด้อว่าซั่น
อืม
อันมืดลุงโทรมาว่า ให้บอกบอกลูกชายจะไปตัดอยู่อันข้างออฟฟิศในเด้อแล้วก็หดน้ำยันหญ้าตายว่าซั่น
อืม อ๋อเอามึงเฮ็ดเวียกติมื้อนี้เมืด
เฮ้ยมันเฮ็ดเวียกเลย
เบิดเฮียเบิดแห้งเลยเศร้าเฮ็ดเวียกเลย
มื้ออื่นเด้อเธอตัดต่อเด้อ
เหงื่อครับ เหงื่อหำบ่ออกบ่ได้เงินเขาเจ้าดอก
<laughs> มีน้อยได้อะไรลูก
ได้อะไรนะได้อะไรนะได้อะไร
ได้อะไรอ่ะโอ้บาร์บี้บาร์บี้มาลุงเล่นด้วยมา
เอาก็มันเป็นหมวก
มาลุงเล่นด้วยมาบาร์บี้โอ้
เฮ็ด บ่ได้กลับ
ตับแตก
รับแต่
บ่ได้กลับไปซื้อใหม่
เออ
ไปเน้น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 เอะ
ก็นี่ยัง
มันออกพศ
ออกพศเกิดแล้วเด้ออกพศเกิดแล้วเด้
ไปเน้นห้าหกนี่เน้นตั้งหลายใบนี่ห้าหกนี่
อืม ออกพศเกิดแล้วเด้
เออก่อนเอาวันเกิดเอาวันเกิดวันออกสิบหก
เออ
พศ
วันนี้เออวันนี้อพศ
เออ
ผมใหม่ด้วยอ่ะ
เขาถามอยู่เด้เขาว่าเอาพศพพศสิบสอง
อืม
เน้นหลายขนาด
อืม
เน้นหลายขนาดไอ้ ห้าสิบหกขวบนี่
มินผมมันหลุดแล้วนะลูกหวีดี
หาที่หกขวบเนอะ
ได้อะไรอ่ะมินน้อย
แต่ได้ซื้อบตัด
อ่ามันเบาเลย
เอ้ยอย่าไปเบานะคือกันนั่นแหละ
เอาเลยอย่ามานะไม่ได้เลขนี่มัน
บ่แม่นว่าซื้อบ่ตัดซื้อบ่กลับ
โทรมา เออ
บริษัท
บ่กลับบ่กลับไปซื้อใหม่
บ่กลับบ่กลับไปซื้อไหม
เออบ่เห็นบ่สั่งซองฮอดลาบอยู่นั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นก็เอาไหมเดี๋ยวเพิ่นก็เอาไหมอยู่นั่นน่ะ
อืม
อืม
อ้าวมาแล้วรวมแก๊งแล้วข่อยสิพาเจ้ายึดทงหน้าได้ยาอาชีมือนี่
ว่า
ขาย
เออ ข่อยสิขายข่อยสิขายข่อยบอกเขาแล้วก่อนเราสิไป
บอกแล้วว่า
ข่อยบอกเขาแล้วว่าก่อนเราสิไปว่าอันอย่าฟ้าวมาได้อข่อยขายได้แล้วเดี๋ยวข่อยสิโอนขึ้นไปให้ดอกพวกเจ้าเที่ยวต่อรอดว่าซั่นว่า
ว่าอันเพิ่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 นว่า
ของเขาก็
ขอยสิพาลูกสาวเจ้าเที่ยวเพิ่นว่า
สามห้าหก
เออนั่นล่ะเดี๋ยวข่อยก็เลยบอกนะข่อยเลยบอกว่าเอออย่าฟ้าวมาได้อข่อยสิขาย
ห้าหกนี่
ข่อยสิขาย
แต่ว่า
ข่อยขายตรงหน้าแล้วก็ข่อยสิโอนขึ้นไปให้ดอกพวกเจ้าเที่ยวต่อเลยข่อยว่าไง
ก็สิบหก
แต่ว่าขอยสิพาลูกสาวเจ้า
สาม สามห้า
โอ้ยมันยังนี่เอาทานออกแล้วควันเขินบัดที่นี่
เที่ยว อ่าใครเยอะ
โอ้ย
ใครใครเยี่ยวใส่ทางคนนั้นควันจะไปหา ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า
มาหาค่อย
ข่อยก็เหี่ยวกลางทางพุ่นแล้วข่อยก็ไอ้เปียวมันไปเหี่ยวใส่ทางดิเปียว
แมน
โอ้ยไอ้เปียวเหี่ยวใส่ทาง โอ้ โหดเนาะเปียวเนาะ ไปเหี่ยวไหนวะ
คือนี่ก็คือเดี๋ยวหาจะมัน
ถอดส่งเหี่ยวเลยติ
มันว่าอ่ะคอยเบิ่งเขาก็จะไปยืนอยู่ทางนั้นมันก็ควันไปหามันนี่
เออไปเหี่ยวใส่ทางอ่ะ
อ่า
เขาไปตัดหญ้าชั่วโมงหนึ่ง
ตัวตันหยาดิ
เออ
โอ้
เจ้าถามหาเจ้าอยู่โอ้ยไอชิดเราไปซื้อของ
อืม
ผมเลยบอกว่าไอชิดเราไปซื้อของ
นี่แหละไปซื้อปลามะเผานี่แหละกะว่าขึ้นนี่กะสิปาร์ตี้กับยาชิแต่เด้
ผมบอกว่าเออเดี๋ยวเบิ่งอื่นมันก็มาซอยดอก
อืม อืม
เจ้าเลยว่ามีเค้กก็มีไม่ยากบอก
เค้กอยู่สายผู้ใดเงินกับบ่มีแหม
อันนี้
เออ
มันไม่มีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้ก็เลยไม่มีเค้ก
เออ
ของพี่ดาวตะวันนู่นเค้ก
เออของท่านตะวันพุ่นเขาบ่ได้เอามาให้เด้
อ้าวรถก็ไปลงน้ำ
เอาอย่างล่ะแต่วันเกิดข่อยกับบ่มีเค้กจักก้อนดอกยาชิ
โอ้ ยบ่มีแล้วไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปจากได้อัน
เออ เออ
หรูหราปานนั้น
เออ
นี่มันนี่อย่างเดียวเนาะ
เออ
มันนี่อย่างเดียวเนาะ
มันนี่อย่างเดียวเนี่ย
ฮะ
วันนี้ค่อยแบบนี้เอามา
เอาอยู่ว่ามันนี่
วันนี้อะไร
มันนี่แล้วเงินนี่
วาย มันนี่แหละเขาก็ได้ค่าซื้อปลาแล้ว
มาเริ่มเป็นสักบาท
พันหนึ่ง
มันนี่กับเงินตัว
เจ็ดแปด
เออหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาท
แปดร้อยแปดร้อยแปดร้อยเจ็ดสิบแปดสิบเอา
หนึ่ง
เออ
มาเก้าร้อย
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันมาเลยหนึ่งพันมาเลยแม่เอ้ย เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานตัวมือนี่วันเกิดนะ
เก้าร้อย
เออ วันเกิดก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั่นตัวโอ้
ที่มันส่งเงินมาให้ตัวแบ่งพันนะทอนเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
เอากระเป๋าสีชมพูมาพร้อม
ความสีชมพู
เออ
อืม
กระเป๋าสีชมพูต่างหาก
อ้าว
อันนี้ของเจ้า อันนี้เงินทอนเจ้าเขาจงมาทาน
เอาถุงสีชมพูเปล่าออกมา มันไปใส่จ้าเจ้าที่มา
เฮ้ยนะครับผมนะ
ไปของเจ้าอันนี้ทอดของเจ้า
อืม
ข้อยเฮ็ดเวียก
ใบพันอยู่บ่เฮ้ย
จะได้เบิ่งข้อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปุ๊บ
ใบร้อยแรกใบร้อย
โอ
หนาวก็บ่ห้นาว
ยพักสาม
ลมก็บ่ลม
พักพักสามวัน
พอแต่ข้อยออกเฮ็ดงานปุ๊บ ลมก็บ่ลมหนาวก็บ่หนาวบัด
เออแม่นอีหลีได
อืม
เมื่อวานนี่หนาวจนว่า
แก้ว
จะสิออกมาเนาะบ่
ข้างฟัง
เฮ็ดเวียกหนาวกว่านี้ยังวะเว้ย
ได้เสี่ยง บ่ได้เสี่ยงกับน้ำขันเดียวยังวะ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับซ้ำนี่แหละเดี๋ยวเทียนปาร์ตี้กับยาชีมื้อนี้วันเกิดยาชีเด้ เอฟ ซี เดี๋ยวจังน้อยขึ้นไล่แล้ว
ข้อยสิไปสรงน้ำนะ
ไปไปไปหาอาบน้ำ
ถ้าอากาศเย็นกว่านี้เอ้ยถ้าร่างกายมัน
อืม
เอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ผูกซะโอ้ย
เย็นแล้วมันสรงน้ำบ่ได้เดะ